สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสาม เอกวาดอร์เอาชนะเวเนซุเอลาไป สองต่อหนึ่ง และอุรุกวัยก็แพ้กับอาร์เจนตินาไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอาร์เจนตินามีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นเอกวาดอร์มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ที่สามเป็นบราซิลมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สี่เป็นอุรุกวัยมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ห้าเป็นปารากวัยมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่หกเป็นโคลอมเบียมีอยู่ สิบเก้า คะแนน ที่เจ็ดเป็นโบลิเวียมีอยู่ สิบสาม คะแนน ที่แปดเป็นเวเนซุเอลามีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่เก้าเป็นเปรูมีอยู่ สิบ คะแนน และที่สิบเป็นชิลีก็มีอยู่ เก้า คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลโดฮาคัพกันบ้างครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา กาตาร์ ยู ยี่สิบสาม ก็เอาชนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ไป สองต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่ง ลิกเตนสไตน์แพ้กับนอร์ทมาซิโดเนียไป ศูนย์ต่อสาม มอลโดวาแพ้กับนอร์เวย์ ศูนย์ต่อห้า มอนเตเนโกรเอาชนะยิบรอลตาร์ สามต่อหนึ่ง อิสราเอลเอาชนะเอสโตเนีย สองต่อหนึ่ง เช็กเอาชนะหมู่เกาะแฟโร สองต่อหนึ่ง และเวลก็เอาชนะคาซัคสถานไป สามต่อหนึ่ง และผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ลักเซมเบิร์กก็เอาชนะสวีเดนไป หนึ่งต่อศูนย์ และอาเซอร์ไบจานก็แพ้กับเฮติไป ศูนย์ต่อสาม นะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ